ฉันจะใช้ พลังแห่งความปลองดอง ในการสะกดเธอเอาไว้บนดวงจันทร์ ไม่หรอก ฉันจะทำให้เธอทำแบบนั้นไม่ได้แน่ นี่แน่อ้า
ไงสวัสดีค่ะไนท์แมร์มูน <laughs> อ๋อ วันก่อนเนี่ย พี่ไบค์ได้มารีวิวหนังสือที่แถม figure ฉัน ยังจำกันได้หรือเปล่าเอ่ย มีแจกรางวัลด้วยนะ <laughs> วันนี้ก็จะมาประกาศรางวัลด้วยล่ะ แต่ก่อนหน้านั้น ล่าสุด ฉันได้ไอ้นี่มา มาดูกันว่ามันคืออะไร จะเสกเวทมนต์ละนะเยอะปิ๊ง เอาล่ะพี่ไบร์ทอธิบายซิว่ามันคืออะไรกันนะฉันจะขอตัวไปพักสักครู่หนึ่งตรงนั้นนะ อาลาลิตี้ฉันขอพิงนิดนึง โอ้ แอปเปิลแจ็คล่วงไปเลย <laughs> สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับพี่ไบร์ทก็จะมารีวิวนะครับ My Little Special นะครับ นี่ My Little Pony Special เล่มที่ สิบสอง นะครับ ซึ่งอ่าตัวนี้จะแถมตัว figure Princess Celestia ว้าว ได้มาคู่กันกับ Nightmare Moon แล้วนะครับ เล่มนี้นะครับก็ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท เช่นเดียวกัน เรามาแกะกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
จึ๊บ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 
จึ๊บ อุ๊ย อะไรอะ มีอะไรมาด้วย มาดูกันดีกว่า นอกจากจะมี figure แถมมาแล้วนะครับ เขาก็จะมีที่คั่นหนังสือให้มาสองอันด้วย นะครับ เป็นรูป Rainbow Dash เจ้าแห่งความเร็วชอบการแข่งขันโดยเฉพาะเรื่องกีฬาและความสนุก ไงฉัน Rainbow Dash เองนะ แล้วก็มี Twilight Sparkle ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ และชื่นชอบการอ่านหนังสือมากๆ ไงฉัน Twilight เอง <laughs> นะฮะ ก็เป็นที่คั่นหนังสือสองอันนะครับ อ้าวละมาดูกันที่ตัว เอ้า มีนี่มาด้วย อ๋อ ตัวนี้นะครับ เป็นฐานนะครับ ซึ่งเอาไว้ตั้ง อ่า ทำไว้ตั้งตัว figure นะครับ แล้วก็ ข้างหลังจะเป็นอะไรเอ่ย มาประดิษฐ์มาน้อยโพนี่สุดน่ารัก อ๋อ เป็นพัดนะครับ ตัวนี้เป็นพัดก็คือเราตัดตามรอยปะนะครับ เราก็จะได้พัด My Little Pony นะ ซึ่งเป็นรูป Twilight กับ Princess Celestia นะจ๊ะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาดูที่ตัวหนังสือกันนะครับ นี่ หนังสือก็เป็นรูปเจ้าหญิง Celestia กับตัว Twilight Sparkle นะฮะ แล้วก็จะมีพวกคอนเทนต์หลักๆนะครับ ที่เป็นไฮไลท์อยู่ที่หน้าปกนะครับ นี่เจ้าหญิง Celestia ตัวแทนแห่งแสงสว่าง เปิดเข้าไปดูกันเลย นี่เขาก็จะโฆษณานะครับ มีชมฟรีทางช่อง แปดสิบเก้า หรือว่าช่อง Boomerang นั่นเอง อันนี้มีสอนวิธีวาดเจ้าหญิงเซเลสเทียนะครับ แล้วก็มีทำความรู้จักกับเจ้าหญิงแห่งมิตรภาพ นั่นก็คือ ถูกต้องทอยไลท์นั่นเองครับ นี่ ก็จะมีแบบว่าทำความรู้จักกับทไวไลท์นะฮะ เจ้าหญิงแห่งมิตรภาพ ซึ่งก็จะมีเรื่องราวต่างๆของทไวไลท์นะครับ แล้วก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาด้วย เดี๋ยวพี่หาคำที่พี่ไบร์ทชอบให้ให้ฟังให้ดูดีกว่า นี่ พี่ไบร์ทชอบคำว่า destiny destiny แปลว่าโชคชะตานะฮะ กับคำว่า fulfill fulfill นะฮะ อันนี้นะฮะ แปลว่าเติมเต็มนะครับ โอ้ยคำศัพท์น่าสนใจเยอะมากๆเลยนะครับ น้องๆคนไหนชอบนะก็อย่าลืมท่องให้ได้ด้วยนะครับเนี่ยเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดน้องๆท่องกันได้หมดเนี่ยพี่ไบร์ทจะรู้สึก proud มากๆเลยคำว่า proud แปลว่าภูมิใจนะพี่ไบร์ทจะภูมิใจมากๆเลยนะครับ อ่า อันต่อมานะครับ ขนมแสนอร่อยของพิงกี้พายนะฮะ ก็ลากเส้นตามรอยปะนะครับ อันนี้ไม่น่ายาก แล้วก็มีไอศกรีมสุดโปรดนะครับ นี่ เขาก็จะบอกรสชาติเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดู อ่า สกูตาลูชอบรสสตรอเบอรี่ รสมะม่วง แล้วก็รสช็อกโกแลตนะฮะ สตรอเบอรี่ มะม่วง แล้วก็รสช็อกโกแลตที่ทายว่าเป็นอันที่สามนะเนี่ย เป็นสตรอเบอรี่ มะม่วง ช็อกโกแลต อ่า คู่กับสามนะ รสส้ม รสมะนาว รสมิ้นท์นี่ อันนี้เลยนะฮะ บีลากมาสี่ รสองุ่น รสส้ม รสช็อกโกแลต นี่ แล้วก็รสมะนาว รสมิ้นท์ รสองุ่น ทางนี้เลย เย้ ถูกทั้งสี่อันเลย <laughs> เก่งไหมเนี่ย อ้าวละต่อมานะครับ ก็เป็นระบายสีนะครับ นี่ เป็นรูปเจ้าหญิงเซเลสเทียนะฮะ ต่อมาลูกบอลชายหาดแสนสวย น้องๆช่วยเรนโบว์แดชนับจำนวนลูกบอลที่เหมือนกับลูกบอลตัวอย่าง แล้วเขียนลงในช่องว่าง งงไหม พี่ใบแอบงง อ๋อ โอเค เขาให้นับนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมานับกันนะฮะ อันนี้มีทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย ถูกต้องนะฮะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดสี่ลูก ต่อไปข้อ B ถูกต้องครับ มีห้าลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ามาข้อ C ถูกต้องครับมีหกลูกหกลูกจริงหรือเปล่ามาลองนับกันดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถูกไหมอะ อ๋อไม่ใช่เห็นไหมพี่ไอผิด ขอโทษ เขาบอกว่านี่เห็นไหมอันนี้เป็นตัวอย่างของการอ่านหนังสือไม่ดีนะครับน้องๆต้องอ่านหนังสือให้ดีต้องตีโจทย์ให้แตกเขาบอกว่า อะไรนะที่เหมือนกับลูกบอลตัวอย่างนี่อันนี้คือลูกบอลตัวอย่างอ่ะเรามาดูกันนะครับ อันนี้ในช่อง A มีหนึ่งลูก มีหนึ่งลูกนะฮะนอกนั้นเหมือนไหม อันนี้เหมือนไหม เหมือนนะ อ่าอันนี้พี่ไบค์ขอทายว่ามีสองลูกนะครับ A มีสองลูก ส่วน B นะครับเรามาดูที่ใกล้กันก็มีอันนี้เนาะมีแค่หนึ่งลูกนะครับ อ่าอันนี้มีสามลูก แล้วก็อันนี้มีกี่ลูกเอ่ยไหนช่วยกันดูซิ มีหนึ่งลูกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีหนึ่งลูก นี่อันนี้ก็หนึ่งลูกอันนี้มีสองลูก อันนี้มีสามลูกนะก็เป็นเท่าไหร่สองหนึ่ง สามหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งถูกไหมอ่ะดูเฉลย สองหนึ่งสามหนึ่งโอเคถูกต้องโอเคนี่เป็นตัวอย่างนะครับว่าเวลาเราทำการบ้านหรือว่าทำข้อสอบนะครับเราจะต้องตีโจทย์ให้แตกนะเมื่อกี้พี่ไบร์ทตีโจทย์ไม่แตกนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะเนี่ยอ่าเพราะฉะนั้นน้องๆเวลาจะทำการบ้านหรือเวลาจะทำข้อสอบนะเราก็ต้องอ่านโจทย์ให้ดีอ่านให้ชัดให้เราเข้าใจก่อนแล้วเราค่อยทำนะครับ นี่ อ่ะต่อมา หาเงาพวกเราให้เจอนะนะครับ ง่ายเลยอันนี้ใครเอ่ยนี่ อันนี้เหมือน Rarity เนาะอันนี้ Rarity อันนี้ Pinkie Pie Twilight Rainbow Dash Fluttershy แล้วก็อันนี้ Applejack นะครับ นี่ อันนี้เป็นเกมหมวกแสนสวยของฉัน น้องๆช่วยหาว่าหมวกของม้าน้อยแต่ละตัวมีสีอะไรด้วยการเดินตามทางเหล่านี้นะครับเนี่ยก็จะมีหมวกมาให้เลือกใครอยากเล่นก็ลองมาหาอาหาซื้อมาเล่นนะครับอันนี้ร้านขนมหวานหันษานะครับนี่ ก็คือจะให้หาจำนวนของขนมต่างๆนะครับ มีสองแบบให้หาในภาพนะ และต่อมาหน้าสุดท้ายคืออะไรเอ่ยคือโฆษณาขายของนะฮะ <laughs> แล้วก็มีอุ้ยโฆษณา Beauty and the Beast ด้วยนะฮะอันนี้ก็มีวางขายแล้วที่ร้าน Pony T Shop เช่นเดียวกันนะจ๊ะราคาพิเศษด้วยนะ และหน้าสุดท้ายนะครับ ค้นพบความมหัศจรรย์ของมิตรภาพในดินแดน เอเควสเทรีย My Little Pony นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฆษณาขายของเช่นเดียวกันนะ ซึ่งอันนี้ก็มีวางขายแล้วที่ร้าน Pony ที เอช Shop นะครับ มีมาจัด ราคาพิเศษด้วยนะ ใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปดูในเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ Pony ที เอช Shop ด้วยนะครับ เอาละ แล้วก็มาถึงเวลา ของ การรีวิว figure แล้วนะครับ โอ้โห มากันยาวนานมากๆเลย กว่าจะมาถึงขั้นตอนนี้ฉีกเลยดีกว่า ฟรับฟรับอ้าว ทำไมฉีกได้แค่นี้ล่ะ โอเค ทะแดนออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Princess Celestia นะฮะ ผมสั้นไปหน่อย ตัวนี้จะโมคล้ายๆกับตัวสองนิ้วที่เคยออกมาเมื่อเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าตัวจะใหญ่กว่า แต่ว่าทรงผมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวสีขาวแล้วก็มีมงกุฎมีปลอกคอมีปลอกขานะครับ สีทองลาย cutie mark เป็นรูปพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็ผมกับหางเนี่ยมีสีเขียวสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีชมพู ปีกสวยมากๆ แล้วก็มีเขายูนิคอร์นด้วยนะครับไหนลองเอามาเทียบกับตัว Nightmare Moon ว้าว เล่นด้วยกันได้เลยนะ แบบนี้ ฉันจะใช้ พลังแห่งความปลองดอง ในการสะกดเธอเอาไว้บนดวงจันทร์ ไม่หรอก ฉันจะทำให้เธอทำแบบนั้นไม่ได้แน่ นี่แน่อ้า <laughs> แพ้ฉันแล้วเห็นไหมล่ะ โอ้ยเมื่อกี้คือการแสดงเฉยๆนะ ใช่แล้วมันคือการแสดงนะเด็กๆ <laughs> เอาล่ะครับน้องๆ จบจากการแสดงของทั้งสองนะครับ เราก็มาดูผู้ที่ได้รับรางวัลดีกว่า เดี๋ยวพี่ไบค์จะ เปิดในนี้ก่อนนะ พี่โกหาไว้ให้พี่ไบค์แล้วนะครับว่าใคร ได้ รางวัลนะครับ จื๊บและผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ ตัวหนังสือพร้อม figure Nightmare Moon ตัวนี้นะครับ ก็คือน้องคนนี้ครับ นี่ น้องมุกมีนซาซาพารีวิวนะครับ ที่ไว้ถามว่า B E A U T Y นะครับ แปลว่าอะไร beauty แปลว่าสวยงามหรือว่าความงดงามนั่นเองนะครับ ตอบมาถูกต้องเลยนะครับ นี่ยินดีด้วยนะครับ ก็ทักอ่า inbox นะครับ มาบอกที่อยู่ได้เลย เดี๋ยวพี่ไบค์จะส่งตัว Nightmare Moon พร้อมหนังสือนะครับ ไปถึงบ้านให้ฟรีๆเลย น้องๆคนไหนนะครับ อยากได้อ่าของรางวัลแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปไว้ให้พี่ไบค์ด้วยกดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วก็ ท่องศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะๆนะฮะพี่จะพยายามหาของรางวัลมาแจกน้องๆ วันนี้พี่ไบค์กับไนท์แมร์มูนและเซเลสเทียคงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ